ตอนนี้กูปีนต้นไม้ตอนนี้
เฮ้ย ด่านระดับคลาสสิกนี่มันอะไรกัน
โอ้ยมิกูอ่ะซูเน
ไอพี่มีอีกแล้วไอพี่มีอีกแล้ว
ไอพิมพ์ควายโอ้ยไกลๆเลยไม่ต้องมายุ่ง
<laughs>
พี่ปอบ
โอ้ยพิมพ์ชัดเจนเลยเฮียพี่
ด่านคลาสสิกมาก
แม็กกู
เออแม็กกู
เอามา
โดดถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงแน่เลยวะ
โอ้ไม่ถึง กูก็ไม่ถึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูสกัดทางมันไว้ แหลกครับแหลก ไม่กู
ครับแหลกไอพิมพ์ไอพิมพ์ตอนมีคนมาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ตู้มเบสเดสทอย
อะไรวะเอ๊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 ะไม่ได้ช่วยที่อะไรเลย
ช่วย
เฮลมี
ช่วยไงช่วยช่วยให้เรารู้เรื่องหน้ามันจะระเบิดในอีกสองวิ
ได้แล้ว
ใช่
เฮลมี เฮลมีมันมาแล้ว โอ้ยมาจริงมาจริงมาจริง
บ้านเรา
เอาเอาเอาโดนเหลืองตก ไม่
เอา
ไม่ดูข้างหลัง ไม่ดูข้างหลัง
เอ้า ตอบตรงกลางยังเดี๋ยว
ออกแล้ว
แล้วกูจัดการเอง
คืออะไรวะ
กูว่าข้างขวาน่าจะกระตุกแน่เลยกูว่า
มึงสู้ชุดก่อนเลย
ระหว่างนี้ครับผมจะถอดแบตรอแล้วโอ้ย
โอ้ไม่โดนโดนเกม กี้โยนเกม
เสื่อมโอ้ยแบตเสื่อมโอ้
แบตเสื่อมมิกกี้แบตเสื่อม
มิกกี้โยนเกม
นี่อ่ะ
มิกกี้โยนเกม
กูจะสร้างปฏิมากรรม
ปฏิมากรกรรม กรรมกร กรรมกรปีศาจร้าย
โดนกำมอนปุ๊บหัวใจ
กรรมไว้ก่อนเดี๋ยวปีศาจร้ายเข้าสิง
วิบากกูกู ควาย
ได้เพชรยังได้เพชรยัง เราต้องการเพชรด่วนเลย
ได้แล้วเพจ
แล้วเอ็มเราหายไปไหนหมด
นี่ไงเอ็ม
ไหน
สามเม็ดอะนะโอเค
โอ้ยอะไรเต็มไปหมดเต็มกล่องหมดตรงกงเจียงเจียงกล่องเจียง
ภาษาไทยกดสอง
ครับ
แต่คุณกดหนึ่งไปแล้ว
ภาษาเขมรกดสามด้วย
พูดอย่างนี้
ภาษาอาหรับิกกดกดสี่
ภาษาอะไรขี้บิด
เขมรแดงกดห้า
มันมาโอ้เอ้ยไม่ใช่ผมเลยมันจอมันมา
ทางไหนอ่ะ
นี่ไง
มิกกี้หลังเต็มเลย
กลับดีกว่า
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวต่อมา
ฮะ
อะไรวะ
เอาไปเก็บให้หน่อยกูไม่อยากออกจากตรงนี้
รู้สึกเงียบแปลกๆใช่มันเงียบแปลกๆมันเลยมาแล้วน่ะ
กูก็คิดงั้น
ไม่เอาจอบแจ๊บ
อยากกินเจียวเจ้า อะไรอยากกินเจียวเจ้า
โอ้ยกูแหลกกูแหลกโอ้ย
สุลกายแปลงร่าง
แมน Why so lagging ทำไมกูต้องมา lagging อ้าวกูชนะได้ไงวะ
ชนะเพราะความแหลก
ครึ่งครึ่งหัวใจอ่ะ เหลือครึ่งเดียวอะ
โอ้ยรูอะไรเต็มมันเลยเลยโอ้ย เออ
ก่อน
อุ้ยของเราเยอะนะ
ฟัง มันขุดอยู่เนี่ย
กูซื้อชุดเพชรอยู่อะไม่เห็น เอาจอมจัดการไป
เรียบร้อย มันมีเอามันเอาแต่ดาบมา
เนี่ยคลิปนี้เราจะโดนแต่ลุมอยู่แล้วเนี่ย
เออจริงเนี่ย ตั้งเซิร์ฟลุมบริษัทกูอยากเกลียเลย
ได้พี่แอคมาเอาไปคนละอัน
ถัดไป
นี่ที่ตัดขนแกะด้วยเอามาจากไหนวะ
อ้าวไอ้ตัดขนแกะไงถามแปลกๆเอ๊ะ
สวย
กูอุตส่าห์เสียสละ
อีกอัพเมื่อกี้ เราเป็นทีมเวิร์กใช่หรือเปล่าไม่รู้
อยากคอมีว่ากูดบอยกูดบอย
<laughs> กูดบอยแล้วมึงโยนเกมเลยออกแม่งเลย
หลุดเลยเกมไม่
อุ้ยเผลอหลุดเผลอหลุดโดยไม่ได้ตั้งใจแต่มือมันลั่นไปเอง
ฟอร์มสะพานตรงนี้มันแปลกๆนะ
เออฟอร์มสะพานอะไรนะ
สีเหลืองอยู่ไหน
สีนั้นอยู่ไหนสีนั้นอยู่ไหนล่ะ
อะไรสีน้ำ
มาเต็มเลยว่าโอ้มาเต็มเลยมาเต็มเลย
โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต
โอ้ชิโอ้ชิ ไหน
สุกา มันตามมาแล้ว
มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว
หาพยาเป็นคน
ใครอยากคือชีวิต
เนี่ยดูดิเละชิบหายเลยบ้านเนี่ยเละอีกแล้ว
วิกกี้มีชุดเพชรหรือยัง
ยังยังยัง มีเอ็มรอบเนี่ยมีติดถ้ามีสีเม็ดพอดีคือคือกูได้นะ
กูว่าบุกกูว่าบุก
มีเต็มเลยเนี่ยแปดเพชรเนี่ย
กูว่าบุกกูว่าบุก
ตอนนี้กูเอาไป มีเต็มเลยเพชรในนี้ก็มี
กูขโมยเอ็มรอบมา กูขโมยเอ็มรอบมากูขโมยเอ็มรอบมา
สวย โอเคเหลือน้ำเงินกับเหลือง
ไปด้วยไปด้วย
ปฏิบัติการไล่ทีละตัว
มามามากูไปด้วย
อ่าวิกกี้ดักวิกกี้ดักวิกกี้ดักเหลืองเหลืองเหลือง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยปีกแล้วรำคาญโว้ยจอมบุกนะบุกนะบุกนะ บุกบุกบุก
ขับไปเลยเลย
รำคาญไหนปีกเนี่ยเอาออกได้ไหม
โอ้ยธนูโอ้โหโอ้
โอ้ โอ้ยไม่ได้ว่ะ เซเดนเดสเซเดนเดสนะ
กลับ กลับก่อนกลับก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วมึง
เล่น
อ๋อเราว่ะ
กูพร้อมแล้วว่ะ กูไม่มีบล็อกว่ะกลับดีกว่า ซื้อบล็อกก่อนว่ะ ได้บล็อกแล้วว่ะไปดีกว่า
หนึ่งคันตา
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ย อะไรนะเหลือน้ำเงินเหลือน้ำเงิน
Let's go โอ้ยปลาแม่งเยอะจัดเลยโอ้
อ่ามีป้อมนะมีป้อมนะระวังนะ
โอเค
มันอยู่บ้านหรือเปล่าวะ
อยู่
สองอันเลยป้อม ตีป้อมให้
นี่กูล่อมันออกมา
ตีป้อมให้ละ ไก่ ตีป้อมแตกละ
ไหนนี่ไหน
โอ้ยปิวไปนู่นเลย ปีกแตกเหรอปีกแตกเหรอ
เรียบร้อย ดูของมันดรอปดีอ่ะ สีฟ้าฟ้า
ก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับสวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปก่อน
ลืมคำ
มัน